Picture perfect memories scattered all around the floor. Reaching for the phone 'cause I can't fight it anymore. And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's a quarter after one, I'm all alone and I need you now. Said I wouldn't call, but I lost all control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now.
สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันแต่งงานของพี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจครับ ที่ว่าวันนี้พี่กุ๊กได้มีงานดีๆอย่างนี้ ได้แต่งงานกับคนที่พี่เขารัก แล้วก็ขอให้พี่เขามีแต่ความสุขอยู่ด้วยกันนานๆรักกันนานๆครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณแขกทุกคนที่มาร่วมงานมงคลสมรสของกุ๊กกับอุ้มนะครับ ยังไงก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ให้มาร่วมงานนะครับ ก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงเนาะก็ต้องขอขอบคุณอย่างเดียวนะฮะขอบคุณนะครับ
เป็นไงรู้สึกเป็นไงคะประทับใจเลยหรือเปล่า
ประทับใจค่ะ
ประทับใจเป็นไงคะประทับใจอะไรในตัวเขา
หล่อ
หล่อหล่อค่ะ อื้อหืออันนี้ไม่ต้องให้จะชมกันเองนะผู้บ่าวสาวนี่งานแรกเลยนะที่แบบไปแล้วชมกันเป็นว่าเล่นเลย แล้วไงต่อคะ
ค่ะประทับใจนิสัยค่ะ
นิสัยนิสัยเขาเป็นยังไงเอ่ย
เป็นคนขรึม
เป็นคนขรึมพูดน้อย ค่ะอะไรนะ
เป็นคน ขรึมพูดน้อยเป็นผู้นำ
พูด เป็นผู้น หึงผู้น้อยเป็นผู้นำจริงไหมคะเพื่อนๆไม่จริงเลย ไม่จริงเลยโอ้โหอันนี้มีข้อขัดแย้งนะคะ เป็นผู้นำในด้านไหนบ้างคะ
ก็เวลาที่ไปเที่ยวด้วยกันแล้วมีเหตุการณ์อะไรก็วิ่งก่อนเสมอ
วิ่งก่อนเสมอ เวลามีเจอปัญหาชกต่อยนี่วิ่งก่อนเลยเป็นผู้นำก่อนเลยใช่ไหมโอ้โห
ไม่เคยเจอ
อะไรนะไม่เคยเจอแบบนี้ เป็นช้างเท้าหน้านะคะไปก่อน โอ้โหถ้าจะไปกันได้ดีนะคะสองคนนี้ อ๋ออันนี้มาเล่นตลกกันนะ แล้วรู้สึกว่า เจ้าสาวพร้อมไหมคะแต่รายการหอมของเรานะกติกานะคือบุ๋มไม่เคยยอมนะถ้าไปงานไหนแล้วหอมแบบ ไม่เอาบุ๋มต้องแบบว่ามันต้องแบบ slow motion นะค่อยๆค่อยๆแล้วก็แบบค้างนานๆเพราะสื่อมวลชนเรามาเยอะตรงนี้นะ ห้าวินะพอไหมคะเดี๋ยวถือไม้น้องก็ถือไม้ค่ะเราช่วยกันนับพร้อมๆกันนะคะนับถอยหลังนะอ้าวสาม
นับนะครับนับนะครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับกล้องไหนก่อนฮะ
กล้องไหนก่อน เอาเป็นว่าหอมค้างนานๆแล้วให้ทุกกล้องเขาหามุมเอาเองดีไหม
เอาโอเคครับ
โอเคอ่ะพวกเรานับถอยหลังพร้อมกันเอาสาม โต๊ะไหนเนี่ยเพื่อนใครเพื่อนหนูเหรอไม่น่าล่ะอ่ะสาม สองหนึ่ง
อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
นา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  นอนเฝ้านอนฝันอยู่ทุกค่ำคืนขอให้ตื่นพบกับมันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเขินเมื่อเราสบตาแต่เธอคนนี้ที่อยู่ข้างๆเขาฉันจะบ้าให้ ยิ่งห่างกันมากเท่าไหร่ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมฉันถึงหลงรักเธอทำไมทำไมฉันถึงหลงรักเธอ
คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
ทำไมต้องรักเธอ คนที่ไม่เคยเจอในความฝัน แต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกัน แค่นั้นก็อุ่นใจ ไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจ ตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
นอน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 เฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืน ว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเขินเมื่อเราสบตาแต่